MC Perry นะคะ
MC Perry
วันนี้ก็อยู่กับบูธ Handyman ค่ะ
ค่ะ
เราอยู่ที่ Burson
นี่วันนี้ Handyman ของเรามีอะไรบ้าง
ก็มีไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพนะคะ
โช้คอัพค่ะ
ตัวปีกนกนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น rack power ปั๊ม power นะคะ ที่วันนี้เรานำมาขาย แล้วก็เป็นช่วงล่างต่างๆเลย
ช่วงล่างต่างๆ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นของยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นนะคะเราก็มี
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ ก็แจกของรางวัลต่างๆ มากมายเลย
วันนี้ที่โชว์มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
แต่จริงๆแล้วเรามีค่อนข้างที่เยอะมาก
มีอีกเยอะแยะมากมายเลย
อยากจะมาดูเลือกซื้อมาซื้อที่ Burson
Burson ได้เพราะว่าเรามีทุกสาขา
ได้เลย ใช่เข้าไปได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปขอดูแบบว่าผลิตภัณฑ์ Handyman มีอะไรบ้าง Burson มี
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ วันนี้แอนเตอร์ค่ะ กับน้องแพรรี่
แพรรี่ค่ะ
ต้องไปแล้วล่ะ ใช่
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าใครมาอยู่ในโซนชลบุรีปลวกแดง
ค่ะ
หรือว่าอยู่ใกล้ๆกับ
ใช่สามารถมาได้เลย
ถนนสุขุมวิท
ค่ะศรีราชา
มาค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ